ประกวดสุนัขเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
งานนี้เป็นงานที่ครั้งที่ 3 แล้วครับขาดอีกแค่ 1 คะแนนอีกเขาเรียกว่า1 cc ครับจะจบไทยแลนด์แชมป์แล้ว
ให้ burn พลังงานไปก่อนนะ อีกคิวเดียวไปดูกันว่าเมษาจะ ได้แชมป์เปล่านะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน SmartHeart Gold Toy Dog Show 2023 นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราไปเยี่ยมที่ฟาร์มสุนัขชิวาว่า nutkungchi นะฮะ แล้วก็เราเห็นในเรื่องของการประกวด วันนั้นเราไปเยี่ยมที่ฟาร์ม วันนี้เลยตามนัดเข้ามาดูว่าประกวดสุนัขเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เลยตามมาที่แฟชั่นไอแลนด์ที่งานนี้เอง จากการติดตาม TikTok นะครับของฟาร์ม nutkungchi เนี่ยปีนี้เนี่ยมีเจ้าสุนัขอยู่ตัวหนึ่งที่ครองแชมป์มาหลาย ๆ อีเวนต์เลยทีเดียวก็คือน้องเมษานะฮะวันนี้เนี่ยเรียกว่าน้องเมษาจะมาเก็บแชมป์นะครับเพื่อจะเป็น complete แชมป์ของปีนี้จริง ๆ เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องเมษาแข่งกัน
โอเคไหมครับ
ใกล้ยังใกล้ยัง
ยังครับ ถ้าแบบมันเป็นงานแบบ international อะไร มีแบบแปลกๆก็มีพันธุ์ที่เราไม่ค่อยเห็นหายาก
นี่ตอนนี้อยู่กับโอ๊ตนะครับ
อะไรนะครับ
พาไปดูของนี่อันนี้เรามาทีมของอะไรนะ nutkungchi
nutkungchi ครับ nutkungchi
นางเอกครับนางเอก นางเอกนางเอกนางเอก เมษา
สาวน้อยเมษา
ให้ทายว่าเมษาเพราะว่าเกิดเดือนเมษาป่ะ
ถูกต้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างตัวนี้ได้ข่าวว่าทัวร์มาหลายโชว์มากแล้ว
ใช่ครับ งานนี้เป็นงานที่ครั้งที่ 3 แล้วครับขาดอีกแค่ 1 คะแนนอีกเขาเรียกว่า1 cc ครับจะจบไทยแลนด์แชมป์แล้วครับ
เมษานี่ไปมา3 ทัวร์แล้วแล้วก็ได้แชมป์มา
ที่
3 แล้ว
ใช่ครับ คือมันเป็นการเก็บคะแนนมาเรื่อยๆ
เก็บคะแนนไปเรื่อยๆ
ใช่ก็ขาดอีกแค่เขาเรียก1 cc
1 cc
หรือในภาษาการประกวดก็คือ1 cc ก็จะจบแชมป์แล้วครับ
ซึ่ง1 cc นั้นจะมาเก็บวันนี้
วันนี้ครับ
อย่างวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องเมษาจะได้1 cc นั้นหรือเปล่า เตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะ คือแบบว่าเขาจะมาประกวดเงี้ย
คือจริงๆ เราต้องฝึกเข้ามาใช้เวลามีร่วมสัก 2 เดือน ต้องพาเดินทุกวัน
ฝึกอะไร แล้วในเรื่องของ grooming อย่างพี่เห็นแบบแต่ละโต๊ะเขาจะมี grooming เมษาใกล้ถึงคิวละต้องออกมาอย่างนี้ไหม
คือมันแล้วแต่สายพันธุ์ครับ เมษาเนี่ยเป็นชิวาว่าขนสั้น เพราะฉะนั้นง่ายครับ แค่ตัดเล็บ แล้วก็เล็มขนบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นบางพันธุ์อย่างชิสุอย่างเงี้ยครับ
ต้องมาเล็มขน
เขาจะต้องมานั่งทำขนกันตั้งแต่ประมาณ7 โมงเช้าครับเพื่อประกวดตอนเกือบเที่ยง
แสดงว่าของชิวาว่านี่แบบว่า
ง่าย
สะดวกสบายง่ายกว่าเยอะ
ง่าย
มาถึงก็แบบตัดเล็บตัดอะไรจากบ้านให้เรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็
เตรียมตัวมาจากบ้าน
โชว์ได้เลย
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมีหลาย ๆ สายพันธุ์มาแข่งขันตอนนี้เห็นทางด้านนั้นเป็นปอมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีคอกี้ใช่ไหมตะกี้ไปเก็บภาพไว้ละแล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นคิวของชิวาว่า
ใช่ครับคำว่า Toy Dog คือหมายถึงคล้ายๆเหมือนชมรมหรือสมาคมที่จัดประกวดเหมือนเจ้าภาพครับเจ้าภาพจัดประกวดแต่ว่าในการประกวดก็จะมีทุกสายพันธุ์เลยครับสามารถลงได้หมด
ลองเชียร์น้องเมษากันฮะไป ลุยครับ
ในการประกวดสุนัขกรรมการจะดูในทุกรายละเอียดทุกอย่างของสุนัขสายพันธุ์นั้นๆเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ดูสรีระรูปร่างบุคลิกท่าทางผิวหนังเส้นขนดวงตาช่องปากแล้วก็ฟัน รวมไปถึงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นกะโหลกกระดูกแขนขาซี่โครงทุกอย่างต้องสมส่วนจริงๆนะครับจากนั้นก็จะให้สุนัขวิ่งเพื่อดูบุคลิกท่าทางความสง่างามสภาพจิตใจเรียกว่าต้อง perfect กันทุกเม็ดเลยจริงๆการให้รางวัลนั้นถ้ากรรมการเห็นคู่แข่งที่สูสีกันก็จะมาตัดสินกันด้วยลักษณะท่าทางการเดินการวิ่งการนั่งความร่าเริงแจ่มใสโดยสามารถสั่งให้วิ่งได้ซ้ำๆนะครับ วัตถุมหัศจรรย์ที่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้สุนัขทุกตัวที่เข้าประกวดหยุดนิ่งสงบมีสมาธิอยู่ได้นั้นไม่ใช่อะไรอื่นหรอกครับ ในมือผู้จูงนั้นก็คือชิ้นไก่ต้มนั่นเอง โดยกรรมการก็จะมอบรางวัลที่ 1 ให้กับสุนัขตัวแรกที่เรียกมาและก็เป็นลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 ต่อไปนั่นเองครับ
ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับอยู่ในเมืองไทยแม้จะเป็นห้องแอร์แต่ก็ร้อนหน่อยนะจะสังเกตว่ามีพัดลมอยู่ในกรงของเขาด้วย ตอนนี้ก็ถึงคิวใกล้เมษาแล้วนะครับแต่ว่าชิวาว่าเนี่ยพลังเขาเยอะนะก็เลยตอนนี้ นัดเขาเอามาเดิน burn อยู่ให้ burn พลังงานไปก่อนนะ เอาแล้วใกล้ถึงคิวแล้วนะครับอีกคิวเดียวไปดูกันว่าเมษาจะ ได้แชมป์เปล่านะ
ถึงเวลาของน้องเมษาแล้วนะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความตื่นสนามเลย เพราะว่ามีการฝึกฝนมาอย่างดี แล้วก็ผ่านการแข่งขันมาหลายสนามแล้วล่ะ แล้วดูสิครับ น้องเมษาถึงเวลาก็เดินได้อย่างนิ่งสงบสง่างาม อย่างนี้มงลงแน่นอนแล้วล่ะครับ
ได้รางวัลแล้วครับ
เมษาทำงานเร็วมาก
ทำงานเร็วมาก เดี๋ยวมีอีกรอบนะครับ
เป็นรอบแบบ
อันนี้
รวมใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีรอบกรุ๊ปอีกหนึ่งรอบ
เมษาเก่งมาก เก่ง
คุณจ๊อบทำงานรวดเร็วมาก
ถือว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับ
ออกมาจากตะกร้าแล้วก็ไม่ต้อง grooming ไม่ต้องอะไรมากเลยสำหรับชิวาว่าแล้วเขาเป็นพันธุ์ขนสั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับง่ายต่อการประกวดครับวันนี้ถือว่าเกินเป้าที่เราตั้งใจไว้ครับเพราะว่าวันนี้จริงๆเราตั้งใจมาเก็บแค่1 cc ก็จบ Thailand Champ แต่ปรากฏว่าทะลุไปถึงรอบ Best of Breed ก็คือชนะเลิศในสายพันธุ์ของชิวาว่าขนสั้นนะครับน่าเสียดายที่เข้าไปรอบชิงกรุ๊ปเสี้ยวนิดเดียวแพ้ไปนิดเดียว
น่าจะเป็นเรื่องของท่วงท่าอะไรนิดนึง
ใช่ครับด้วยความที่ว่าเมษาเขาเป็นหมาที่ alert มากครับแบบไม่อยู่เฉยกว่าจะฝึกได้ขนาดนี้คือแบบเหนื่อยมาก
ความยากคือฝึกให้นิ่งสำหรับชิวาว่า
กว่าจะฝึกให้นิ่งขนาดนี้
ซึ่ง Best of Breed คือต้อง breed ในประเทศถูกไหม
ไม่จำเป็นต้อง breed ในประเทศครับคือ Best of Breed คือหมายถึงว่าชนะเลิศในสายพันธุ์แต่เขาจะไปจำแนกอีกทีหนึ่งตอนอีกรางวัลหนึ่งคือถ้าเกิดว่า breed ในประเทศมันก็จะมีรางวัล Best Local in Breed ที่เราได้วันนี้ก็คือหมายถึงว่า เรา breed เอง Best Local in Breed ใช่
ซึ่งวันนี้ก็ได้
ได้ครับผมแล้วก็ได้ Best Puppy in Breed ด้วยครับผมแล้วก็วันนี้จบเป็น Thailand Champ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย Thailand Champ สำหรับเมษานะครับ
ได้พักผ่อนแล้ว
ได้พักผ่อนแล้ว แล้วจ็อบต่อไปของเมษาเขาคืออะไรเขาต้องประกวดต่อไหมหรือว่าเขาก็จากนี้เขาก็สามารถจะเป็นแม่พันธุ์ได้
ใช่ครับอนาคตก็เตรียมตัวเป็นแม่พันธุ์ต่อไปใช่ครับ
ก็จะเป็นสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้ ซึ่งวันนี้อายุเขาแค่
ประมาณ7 เดือนครับ
7 เดือนเองยังไม่ถึงปีเอง
เมษาเพิ่ง7 เดือนนะครับใช่ครับผมยังสวยได้กว่านี้อีกครับ
โอเค สวยได้กว่านี้อีกแต่ว่าก็
<laughs> มีตำแหน่งมีมงเรียบร้อยแล้ว
มีมงเรียบร้อยมงลงเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่แก๊ปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับนัทสวัสดีครับ เอาล่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะฮะเรามาเชียร์น้องเมษาให้ได้แชมป์กันแล้วก็ได้แชมป์สมใจแล้วนะครับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ DNArm และอย่าลืมหา DNA ในตัวคุณให้เจอวันนี้ลาไปก่อนแล้วจากแฟชั่นไอแลนด์สวัสดีครับ ตัวนี้เพิ่ง4
4 เดือนนิดหน่อย
เดือนเหรอครับ
ใช่ครับผมเด็กปั้นตัวใหม่บ้านนัดคุงชิ
เด็กปั้นตัวใหม่นะชื่อน้องอัลฟา
อัลฟา ใช่ครับ
เขามีเด็กปั้น
<laughs> มีเด็กปั้นเรื่อยๆครับ